โหลโหลสวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้กลับมาแล้ว เย้ วันนี้อยู่ที่มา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  มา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  มามามาหมูเจ้งหมูเจ้งหมูเจ้งไม่ใช่ อยู่ที่มาดริดค่ะ สเปน
พอได้อยู่ปะ ทางเขาดีกว่าโอ๊ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปพระราชวังนะคะ อยากเข้ามากวันนี้ดูจะดูพระราชวังข้างหลัง เห็นปะ ถึงแล้ว
Hola ทีนี้อยู่มาดริดใช่ไหม แล้วก็มี plan ที่จะไปเข้าเมืองพรุ่งนี้ ได้ day off ก็เลยกะว่าจะไปแบบเดินแรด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 ในเมืองสักนิดนึง แต่ว่าประเด็นคือโรงแรมที่เราพักอะ อยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ 12-13 กิโล แล้วตอนนี้ยังไม่เห็นสถานีรถไฟที่ใกล้ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองถาม reception แล้วก็จะมาลองงมทางดูค่ะว่าแบบ ไปทางไหนหรือจะต้องไปตั้งต้นที่สนามบินไหม ยังไง รอติดตามด้วยนะคะ
ฮัลโหล วันนี้พร้อมแล้วค่ะ ตะกี้ไปถาม reception ของโรงแรมมานะคะ เขาแนะนำว่าให้ขึ้นบัสเบอร์ 77 แล้วก็ไปลงที่ สถานีสถานีหนึ่งชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่าจดไว้แล้ว กับอีกทางหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะไปก็คือ นั่ง Uber ไปลงที่ metro สถานีนั้นเลยนะคะ ลุย ลุยอะไร ฉันเรียก Uber จ้า ไปลงที่ metro station นะคะ มันหนาวอ่ะ ไม่อยากเดิน มันหนาวมาก ตอนนี้คือ0 องศา รอ Uber มารับนะคะตอนนี้ แต่ก็ออกมาเดินเล่นรับแดดพลางๆก่อนเพราะว่า มันหนาว มันจะหนาวอะไรขนาดนี
Oh my god.
้ คนถึงเราจะถึงแล้วจริงๆ แต่เราก็ยังไม่เห็นสถานีรถไฟหรืออะไรตรงไหนเลยนะ มีแต่สถานีรถบัส เขียวๆ ข้ามไปถามคนแถวนี้ว่า ถ้าจะเข้าเมืองต้อง ไปยังไง แต่ภาษาสเปนดิฉัน ก็เป็นศูนย์จ้ะ คนที่นี่บางคนก็พูดภาษาอังกฤษ บางคนก็ไม่พูดเหมือนกัน เหมือนเราแหละ เขาก็มีภาษาของเขาเองอะเนาะ เห็นแล้ว เห็นทางลงไปสถานีแล้วทุกคน Oh my god yes นี่แผนที่เมโทร ไป ดีใจอ่ะ หาเจอแล้วตอนแรกคือแบบว่า ต้องถามทางแต่ก็คือ Sense of Direction ของฉันมันดื้อ ด่านต่อไปก็คือซื้อตั๋วค่ะ ซื้อตั๋วไปไหนดูมาก่อนแล้วก็คือไปสถานีโอเปร่านะคะ นั่นจะเป็นตู้ซื้อตั๋วแน่เลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าตู้ซื้อตั๋วแล้วนะคะ ลองดูกันค่ะ ใช้ประสบการณ์ในการซื้อตั๋วมาแล้วทั่วโลกนะคะ One journey ก็พอจะ accept โซน metro accept เราจะไปสถานีโอเปร่านะคะ นี่ ตึ๊ดตึ๊ด ticket valid for alright select number okay one no invoice แล้วก็จ่ายตังค์ มาแล้วค่ะ ไปแดง ไปกันต่อ โอเค เข้ามาได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะหาทางไปสถานีของเราก็คือโอเปร่านะคะ เจอแล้วค่ะนี่ค่ะคาซาเดแคมโป แล้วก็โอเปร่าไปเลยทางนี้จ้ะ โอเค เราก็คิดว่าทางออกน่าจะมีทางเดียว เพราะว่า อ่านออกแค่คำว่า salida ที่แปลว่าทางออกนะคะ เราก็เดินตามคนเขามา ก็เห็นเขาขึ้น บันไดเลื่อนไปข้างบน เราก็ ลองขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบนบ้างแล้ว จะเป็นยังไงค่อยหาทางต่อไปค่ะ มันก็มีแค่เลข2 พอเลข2ไปก็ไปทางเมโทรแล้วก็บันไดเลื่อน เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่านะคะ แต่ออกเหรอ ไม่ต้องแตะนะออกได้เลย แล้วขากลับเราค่อยเติมเงินเอาคิดว่านะ ถึงแล้วแบบ ถึงจริงๆ ประเด็นคือหนาวมากแล้วก็ ไม่ได้เอาถุงมือมา เราอาจจะแบบถ่ายๆหยุดๆนะคะ เพราะว่าก็กลัวโจรบ้างอะไรบ้าง ดูแมพบ้างอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เราจะไปกันที่ Royal Palace of Madrid เราก็ต้องมาดูแมพกันก่อนว่ามันเดินไปทางไหน ตอนนี้ดูแมปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเดินตรงมาตรงที่คนเยอะๆเนี่ยแหละ ดีกว่าทุกโอ๊ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไป ตอนนี้มาเดินตากแดดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า มันหนาวมากทุกคน ทุกคนหน้านี้เป็นหน้าเที่ยวแน่นอน เพราะว่าดูจากแถวข้างหลังสิ คือแถวที่จะเข้าไปพระราชวังนะคะ อยากเข้ามากวันนี้ดูเดี๋ยวดูพระราชวังข้างหลัง เห็นปะ สวยเนาะ แต่ก็รอสักพักรอแถวซาซาก่อนนะเผื่อแบบว่าจะเข้าได้ ส่วนข้างหลังตรงนี้น่าจะเป็น แกลเลอรี่อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเราจะเปลี่ยนที่เข้าดี เอาไงดี เดิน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 ไปคิดไปก่อนแล้วกันนะคะ ว่าจะเอายังไงดี ไปตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ แถวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือข้างหลังเราเหมือนเป็นแกลเลอรี่อะไรสักอย่างหนึ่ง มีคนถ่ายวิดีโอได้ด้วยตอนแรกลุ้นว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมอ๋อเป็นโบสถ์ค่ะ อันนี้ก็คือแค่รอบๆพระราชวังเองนะคะ แต่ก็กว้างขวางมาก ตรงนี้เข้าใจว่าเป็นที่ชมวิว เป็นจุดชมวิว แล้วก็จะไปชมวิวกับเขาด้วย เราลืมไปว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนก็เลยเยอะ ทุกที่เลย ก็คือตอนนี้หนาวจน แก้มแดงแก้มบางจ้ะ แต่เราก็ยังจะรอเข้าพระราชวังแหละ เดินรอไปให้คนซาซา แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยซาเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะมีคนมา ต่อคิวเพิ่มเข้าไปอีก แต่ไม่เป็นไรมาถึงแล้ว ก็ต้องเข้าไปดูจริง เพิ่งต้นเดือนแหละไม่ใช่อะไร ก็เลยมีตังค์ถ้าปกติก็คือไม่เข้าถ่ายรูปอย่างเดียว อันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นโบสถ์ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ ที่มีพิธีการทางศาสนา ใช่วันนี้วันอาทิตย์เขาชาวคริสต์เขาจะมาโบสถ์วันอาทิตย์กัน อันนี้ก็คือเป็นพระราชวังที่เราอยากจะเข้าไปนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างนอกอยู่ ตอนนี้นะคะ เราก็มาต่อแถวเพื่อเข้าพระราชวังกับทุกๆคนค่ะ แต่ว่าแถวรันค่อนข้างเร็วเลยนะทุกคนตะกี้อยู่ท้ายแถวตอนนี้ เริ่มมากลางๆจะได้เข้าไปแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้เราสร้างตำนานอีกแล้ว ก็คือตะกี้ไปต่อแถวฝั่งที่เป็น visitor with ticket ใช่ไหมคะ พอดีตอนแรกมองผิด แต่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็น visitor without ticket ก็คือตอนนั้นก็เลยแบบว่า เออทำไมแถวมันรันเร็วจัง แล้วก็เสียเวลาต่อแถวไปจ้า คือตอนเนี้ยก็เลยต้องมาต่อแถวใหม่ แล้วแถวยังไม่รันเลยจ้ะ ยังอยู่ที่เดิมมาประมาณ 5 นาทีแล้ว เราเลยคิดว่าจะไปที่อื่นต่อไหม จะไปที่อื่นเลยไหม ยังไงดี ทุกคนตอนนี้เราตัดสินใจว่าเราจะไปที่ใหม่เลย เราจะไปที่หนึ่งก็คือพลาซ่ามาโยนะ มาโยไม่รู้ออกเสียงถูกไหม เพราะว่าแถวไม่รันเลยอะทุกคน แย่แล้วเสียเวลาไปต่อแถวผิดอีกต่างหาก เราก็เลยคิดว่าเราไปเดินเล่นที่อื่นก่อนแล้ว เดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วแถวมันสั้นลงหวังว่านะ เราอาจจะแบบต่อแถวเข้าไป ไปต่อกันค่ะ ระหว่างทางเดินไปพลาซ่านะคะ เราก็จะเจอโบสถ์สวยๆแบบนี้ เดินไปกันต่อ ในแมปบอกว่าเดินไปทางนี้แหละ เรื่อยๆตรงไปเลยจ้าวันนี้เราคงได้เที่ยวแค่สองที่นี้แหละ แต่แบบได้เดินเล่นรอบเมืองก็โอเคแล้วนะ happy แล้วสำหรับการมาเลโอเวอร์แล้วก็มีวันหยุด1วันถ้วน แล้วก็ที่พักก็คืออยู่ไกลจากตัวเมืองมากจ้า แต่ว่าอยู่ใกล้สนามบินไง ว้าว ตรงนี้นะคะ ระหว่างทางก็จะเจอร้านขายของที่ระลึกอ๋อนารุโตะพิมราเมงน่าจะใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งเมนแล้ว ไปกันต่อ ตรงนี้เรามาพลาซ่าใหม่นี่นี่เองเราจำได้ว่าเราเคยมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร มาเดินเล่นอีกรอบหนึ่ง Not bad วันนี้อากาศดีด้วยนะคะมาค่ะ เดินเล่นกัน รอบๆนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร มีสายคึกคักนะคะ มีทั้งคนมาปั่นจักรยาน ตรงนี้เดินเล่น ตอนนี้เราอ่ะเริ่มร้อนแล้ว <laughs> โอเค ทุกคนเรามาคุยกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปว่าเราไม่เข้า Royal Palace เพราะว่า คนเยอะมาก แล้วเราไม่มีตั๋ว ก็คือแถวที่มีตั๋วเขาปล่อยไวมาก และแถวที่ไม่มีตั๋วก็คือแบบ รอไปจ้า ก็เลย มาหาอะไรกินดีกว่า ไปกินปาเอย่าดีกว่า แต่ก็คือร้านอาหารที่เราจะกินเมื่อกี้กะคนเยอะมาก แล้วช่วงนี้ก็คือคน มหาศาล เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ เราก็มาถูกวันซะด้วย โอเค เดี๋ยวไปหาร้านข้าวกินกันค่ะ คนมหาศาลดู ใครเจอร้านข้าวช่วยบอกทีนะ กลับไปรอคิวที่ร้านเดิมดีกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงแต่ละร้านค่อนข้างแน่นนะคะ ที่เราสั่งไป ก็คืออันนี้ค่ะ ปาเอย่า นะคะ มาแล้ว สวัสดีอีกครั้ง ทุกคนทริปของเราวันนี้จบแล้วค่ะ กลับโรงแรมไปนอนกันดีกว่า เนอะ โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย